สวัสดีครับ วันนี้ เข้าคอก แต่หัววัน ฝนทำท่าจะตก ก็เลยต้องมากินมาม่า แต่ก็อิ่มกันแล้วครับ แต่ปกติเขาก็จะชอบ กินฟาง กินเป็นประจำแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินเนื่องจากว่า อาหารเยอะ พื้นที่เลี้ยงเราก็พอมีหญ้าให้กินอยู่ แต่วันนี้ก็ เนี่ยนานๆทีได้กินฟางก็จะรู้สึก หม่ำเบาหม่ำเบาลักษณะนี้ เจ้ากัญชา กัญชาก็กินฟางที่อายุ1 ปี คอกของเราก็เป็นคอกแบบบ้านๆครับ บ้านๆมีวัวอยู่ทั้งหมด10 ตัว เป็นสายพันธุ์ พื้นบ้านผสมบราห์มันเล็กน้อย ผู้เลี้ยงก็เป็นมือใหม่ เลี้ยงวัวได้ปีหนึ่ง ก็มีวัวที่ว่าออกลูก ที่เรานี่1 ตัวแล้ว ตัวนู้นยืนอยู่นู่น อายุได้1 เดือน แม่ของเขาก็จะเป็นวัวเลือดร้อย วัวเลือดร้อยวัวไทย หรืองัวเกาะภาคอีสานเรียกงัวเกาะ ทุกคนจะกินตัวทุกตัวจะกิน ฟางอย่าง อร่อยอร่อยเลยทีเดียว ฟางนี้ก็เป็นฟางของเราเอง ของที่นาของเราเองเป็นฟางข้าวเจ้า ข้าวเหนียวแล้วก็มีข้าวนาปังข้าวนาปังก็จะอ่อนๆเลยกินดีหน่อย อายุ ต้นข้าวมันสั้นมันก็เลยอ่อนชอบ ช่วงนี้พื้นก็จะแฉะๆหน่อย ก็มีครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแห้งครึ่งหนึ่งแฉะ เพราะฝั่งหนึ่งมันก็ฝนสาดเข้ามาได้ ก็จะตอนนี้ก็จะมีแม่ที่กำลังจะคลอดลูกอยู่3 แม่ แม่ขาวนี่2 ตัวแล้วก็แม่แดง ข้างในนู้นอีกตัวนึง เดี๋ยวเราอ้อมไปดู นี่ก็ แม่แดงเล็กนี่กำลังเป็นวัวสาวยังไม่ได้ทับยังไม่ได้ท้อง ส่วนแม่นี้ทับแล้ว ก็วัวสาวเหมือนกันแม่สาวจะทับครั้งแรก แต่ตัวในนู้น ก็ อีกประมาณ3 เดือนก็จะคลอดแล้ว ปีนี้เราก็จะมีวัวเพิ่มอีกมาประมาณ3 ตัวแล้วก็เพิ่มอีกตัวที่ออกแล้วเป็น4ก็จะเป็นกำไรที่เราคาดหมายไว้ ว่าน่าจะได้ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจ ทุ่งหญ้าก็จะประมาณนั้น พื้นที่เลี้ยงของเรา เราก็ใช้เป็นลวด ปล่อยไฟฟ้า ใช้แบตเตอรี่ กลางคืนถ้ามีแดดก็ใช้กลางวันถ้ามีแดดก็จะใช้ แสงอาทิตย์ถ้าไม่มีแดดก็เป็นไฟแบตเตอรี่ธรรมดา ถ้าไม่มีแดดก็ชาร์จบ่อยหน่อยถ้า แสงแดดออกก็ไม่ค่อยได้จะได้ชาร์จเท่าไหร่ บรรยากาศทั่วไป วัวส่วนมากก็ความสูงก็จะเฉลี่ยอยู่ที่138โดยประมาณ138ไม่ถึง140ก็เป็นวัวไทยใหญ่ผสมบราหมัน แม่จะเป็นไทยใหญ่ที่แรกๆก็เป็นพ่อบราหมันมาผสม พวกนี้จะเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายกินง่าย คือบางวันถ้าฝนไม่ตกนะบางครั้งก็นอนนอก นอนตามพื้นหญ้าเขาจะมีความสุขมากถ้าเขาได้นอนตามพื้นหญ้าข้างนอก ตื่นขึ้นมาก็กินเลย กลางคืน 4-5 ทุ่ม ก็ยังกินอยู่ เพราะว่า วัวพวกนี้กินง่ายกินเก่ง สังเกตนะครับสังเกตลำตัว อ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่มียาบำรุงไม่มีอะไรนะครับ หญ้าล้วนๆกับฟาง ก็มียาถ่ายพยาธิบ้าง นิดหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเบรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังใหม่อยู่ยังซ้อมอยู่นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ รับชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ วิวัฒน์สารพัดเรื่อง ขอบคุณครับ